อืม
คุณจะต้องชนะแบบ perfectionist ขนาดไหน สถิติครองบอลหนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ย มันต้องมีวันที่เราแย่กว่า แล้วคู่แข่งดีกว่า เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
แต่ว่าน้อยมากที่จะมีคนชื่นชมแอสตันวิลล่าทุกคนแม่งใส่ไอ้เป๊ปไอ้นู่นไอ้ซาวี่
ก็ไม่ใช่เป๊ปกับไอ้นักเตะชุดนี้เหรอวะที่มันชนะติดติดกันมานัดที่ผ่านมา แต่พอมาแพ้นัดหนึ่งปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างมัน bounce back กลับไปหมดเลย บอกเฮ้ยเป๊ปมึงแก่แล้วคิดมากว่ะมึงคือสรุปแล้วเนี่ย คุณลองถามตัวเองดูก่อนว่าเป๊ปเนี่ยนะฮะมันคือสนามอารมณ์ของคุณหรือไม่ หรือเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะต้องทำยังไงให้ถูกใจคุณที่สุด คือทีมชนะคุณชมฮาลัน ทีมชนะคุณชมนักเตะ แต่พอทีมแพ้ปุ๊บไอ้เป๊ปคือด่านสนามอารมณ์ด่านแรกเลย ผมงงเหมือนกันจุดเนี้ย ทั้งๆที่มันก็เป็นคนทำทีมชนะมานะ
แทนอะเพิ่งแบบเพิ่งรู้ตัวตอนแบบลงไลฟ์แล้วอะ คือตอนเมื่อวานตอนไลฟ์ reaction อยู่เนี่ย happy อะครับ คือตอนแพ้ยังตลกกันอยู่เลยว่า เออว่าจะได้ไม่ต้องกดดันว่าจะต้องชนะ สิบ นัด สิบเอ็ด นัด สิบสอง นัด อะไรเงี้ย ก็แพ้ไปจะได้เริ่มใหม่ ทีนี้ก็อารมณ์ดีเลย จนกระทั่งเจอคอมเมนต์แบบหลังลงไลฟ์เท่านั้นแหละว่าแบบ เฮ้ย เรามัน มันมีจริงๆนะคนที่คิดว่าฤดูกาลนี้เราจะกลับมาลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยนะ จนแทนเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบ เฮ้ย บางทีเรา เอ่อ ความสุขของคุณคือต้อง ต้องได้แชมป์อย่างเดียวเหรอ นี่เราเจอแอสตันวิลล่าทีมที่เคยมีสถิติไม่แพ้ในบ้านเกินหนึ่งปีนะครับ เขาเคยสร้างสถิติแบบไม่แพ้ในบ้านแบบ
อืม
สิบสี่ สิบห้า สิบหก นัดอะ <chuckles> แล้วโอเคก่อนหน้านี้แอสตันวิลล่าเปิดฤดูกาลด้วยสภาพย่ำแย่มากยิงได้น้อยหรืออะไรเงี้ย แต่เขากลับมาแล้วเขาชนะ ห้า เกมติด แล้วซิตี้มาเจอวิลล่าในเกมที่ไม่พร้อม ซิตี้ไม่พร้อมเลย โอเค สิ่งที่คุณพูดผมเห็นด้วยทุกอย่างเลย ถ้าคุณนับเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีแรก แต่อย่าลืมว่าในช่วงครึ่งหลัง ไอ้เรื่องมั่วๆซั่วๆที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำในช่วงครึ่งแรกเขาแก้ทุกอย่าง คุณบอกว่าเขาเป็นโค้ชที่ไม่ชอบแก้เกม เขาเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาที หกสิบ ไอ้พวกที่เล่นห่วยๆก็ออกไป โอเค อย่างเดียวที่แทนหงุดหงิดคือไอ้ซาวินโญ่ได้อยู่ถึงนาที แปดสิบ หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
ซาวินโญ่ออกช้าไปหน่อย แต่สุดท้ายแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าพยายามทำทุกอย่างแล้ว เอากลางสู้ไม่ได้อัดนิโก้ที่ไม่พร้อมลงไป ปีกสองข้างไม่อันตรายก็เอาตัวที่มันอันตรายลงไป เขาพยายามทำเต็มที่แล้ว สุดท้ายแล้วเราจบเกมนี้ด้วยการที่ครึ่งหลังเราเล่นได้ดีกว่า แต่ว่าแอสตันวิลล่าก็ทำได้ดีจริงๆตลอด เก้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นเครดิตแทนรู้สึกว่าเราว่าตัวเองได้ แต่สุดท้ายเครดิตก้อนโตๆมันคือแอสตันวิลล่า แต่ว่าน้อยมากที่จะมีคนชื่นชมแอสตันวิลล่า ทุกคนแม่งใส่ไอ้เป๊ปไอ้นู่นไอ้ซาวี่ จน จนบางทีก็เหนื่อยจะอธิบายแล้วว่าโอเค คุณคิดอย่างนั้น วันใดวันหนึ่งที่เราคิดตรงกันเราค่อยคุยกันก็ได้ อยาก อยากให้ดูบอลให้สนุกอะ
คือ ใช่ใช่คือ point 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 พี่เหมือนกันเว้ยคืออยากให้อยากให้ดูบอลให้สนุก enjoy กับกับกับ story ที่ต้องเจอ คืออยากจะบอกว่าแม้แต่ปีที่เราได้แชมป์เราก็แพ้นะครับ เราก็แพ้มาไง
<chuckles>
เราก็แพ้เป็นคือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าหลายคนปักธงสูงแบบว่า
อืม
คุณจะต้องชนะแบบ perfectionist ขนาดไหน สถิติครองบอลหนึ่งร้อยนะครับ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ชนะแบบ clean sheet ถล่มตลอดอะไรแบบนี้ขนาดไหน มันไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบไหนที่เธอจะพอใจนะฮะ ก็เลยแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีวันที่เราแย่กว่าแล้วคู่แข่งดีกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนเรื่องเป้าหมายหรืออะไรระยะยาวเนี่ยค่อยไปว่ากันเราว่ากันนัดต่อนัดไปก่อน อืม ที่ผ่านมามันก็ทำกันได้ดีอ่ะไม่ใช่แย่ติดต่อกันเหมือนพีเรียดปีที่แล้ว นั่นแหละคือคือคือโดยโดยโดยมวลรวมแล้วอ่ะแค่ไม่อยากให้เวลาคือเวลาที่เราชนะด้วยกันแล้วชนะชนะชนะกันมาเนี่ยหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แต่พอแพ้ปุ๊บโมเมนตัมทุกอย่างแม่งเด้งกลับแบบสุดเลยอ่ะคือแบบ โหไอ้เป๊ปแม่งแบบคืออะไรขนาดนั้นแม่งแบบเบอร์ใหญ่มากในในในความไม่พอใจของคุณอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นแม่งไม่ได้เป็นสิ่งที่อธิบายยากขนาดนั้นน่ะ